Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับอ่า <laughs> หลังจากที่แบบว่าโอ้โห เมื่อวานนี้ต่อสู้เดือดจริงๆหลายแพ็คเลยนะครับ <laughs> วันนี้ก็เออก็อีกหลายแพ็คอีกอะแต่ว่าไอแพ็คที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ Cat of Titan นะครับอืม <laughs> ซึ่งผมจะยังไม่ตีหรอก <laughs> เก็บไว้ก่อนละกัน <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่นแพ็ค อ่าจีจอจับจับลูกนก <laughs> จำจีมาเขือเปาะอะเล่นแพ็คแรกดีฝ่านะครับเพราะว่า ไม่ได้เล่นสัตว์น้ำเลยสงสัยต้องเล่นสัตว์น้ำกันซะหน่อยนะครับ <laughs> อ่าแต่ก่อนจะไปเล่นสัตว์น้ำกันก็อ่าขอดูอะไรสักหน่อยก็แล้วกันนะครับอืมเพิ่งเข้ามาไงเอ้ยอันนี้ยังเลย เอ้ยอันนี้ก็ยังมาปะไหนๆก็ไหนๆละตีกันเลยดีกว่าอ่ะสำหรับลีกนะครับมีใครรู้หรือยังนะครับอ่าเราจะตีแย่งชิงตัวนี้กันนะครับ <laughs> นกเนี่ยนกดำนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยต้องใช้กินพืชทั้งหมดนะครับ บ้าจัดจัด <laughs> อย่าบังคับอะไรกันได้มันมีขอบเขตหน่อยอ่ะโอ้โหตายแล้วอ่านกดำก็คือตัวนี้นะครับอืม ชื่ออ่าสตูทีโอไมมัสนะครับ <laughs> ต้องอ่านถูกมั้งแหละ <laughs> สตูทีโอไมมัสนะครับอ่าเด็กเขาบอกนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายเขาพูดนะครับว่าชื่อนี้นะครับอืมแต่ผมเรียกนกดำก็แล้วกันง่ายดีนะครับอ่ะไปไปดีฝ่านะครับ <laughs> เสียเวลาไปเยอะแล้วมา มาเล่นน้ำกันซะหน่อยมันก็บังคับเราอีกแล้วรู้สึกว่าสัปดาห์นี้จะเป็นแพ็คบังคับเกือบทั้งหมดเลยนะไม่รู้บังคับนู่นบังคับนี่บังคับนั่นไม่รู้จะบังคับอะไรนะมักหนานะ <laughs> ผมก็จะเอาเป็นตัวไหนไปก่อนเดอืม คิดไม่ตกเลยนะเนี่ย <laughs> เรียกว่าคิดไม่ตกเลยนะครับอ่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่นะ <laughs> ยังไงมันก็เออ damage มันก็ไม่ได้เพิ่มไม่ไม่ได้เพิ่มไงเพราะว่าธาตุเดียวกันนะอ่าเราก็เอาเอาตัวนั้นไปเราก็เอาตัว อืม ต้องเผด็จศึกได้ด้วยอ่ะถ้าเผด็จศึกไม่ได้นี่เราจะแย่เอานะครับ พี่ผมเปลี่ยนใจดีกว่าผมเอาตัวนี้ไปดีกว่านะครับแล้วก็เอา เฮ้ยดีแล้วตัวนี้แหละต้องสู้ได้แน่ แล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มา <laughs> ไม่มั่นใจเลยจริงๆพูดตรงเลยโอ้โห damage น้อยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลือดก็โอ้โหครึ่งหนึ่งเลยเหมือนกัน ไม่มั่นใจเลยเว้ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรถ้าแพ้เดี๋ยวก็ค่อยออกมาสู้ใหม่กันแล้วกันแบงค์เราเยอะไม่กลัวหรอก <laughs> ลุย มาต้องห้าแสนแน่ <laughs> อุ้ยผมชอบตัวนี้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอย่างสวยอะเลเวลสันแสบอะ อ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนแล้วกันยังไงก็ยังรอดนะครับดูดิว่ามันจะโจมตีเราไหม ภาวนาให้มันโจมตีนะครับโจมตีเถอะที่รัก อะซัมอุ้ยหาง เป็นผู้ด้วยอ่ะเป็น ยังไงอ่ะเป็นครีบที่แบบเหมือนเป็นผู้เป็นผู้โอเค มา <laughs> ถ้าฉันมี stack แล้วพวกมึงตายหมดอ่ะ <laughs> เออโจมตีสองอานิโย <laughs> เฮ้ยเรามันเผ่าพันธุ์เดียวกันนะจะบอกให้ใช่ตัวเดียวกันแบบวะไม่ใช่วะ <laughs> ดูจากชื่อนะไม่ใช่นะเดี๋ยวผมก็จะ ทำยังไงดีวะเดี๋ยวมันจะโจมตีสามป่ะ เอ้ยมีแค่ stack แค่เจ็ดพอไหม เออไม่น่าพออะป้องกันสามก่อน <laughs> มันโจมตีสามแน่ๆแล้วตาต่อไปมันโจมตีสามนะผมเดา <laughs> ตามสูตรของบอทอะมันมักจะเล่นอย่างงี้อะซ้ำแต่สี่ยกเลยนะไม่มั่นใจเลยนะเนี่ย <laughs> มาเลยเนี่ยตานี้มันโจมตีสามแน่ๆเลยนะครับเดาเอาไว้แต่ว่า stack เจ็ดเราน้อยเกินไปไงเออไอ้ซ้ำผมตายนะครับ ชิบหายแล้วเหลือ stack หนึ่งอีก <laughs> เราต้องใช้ stack เปลืองอยู่ดีอ่ะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าเลยเหรอเราต้องใช้ยันห้าเลยนะครับแล้วก็อ่าต้องป้องกันไหม ไม่ป้องอ่ะพอป้องก็เอาไม่อยู่ <laughs> ตายซะอ่าย่ำปะการังพิฆาตให้มันรู้จักซะมั่งว่าใครมันโหดที่สุดในทะเลแห่งนี้ <laughs> ชิบหายแล้วไฮโนซอรัสนะครับอืม เอ๋ยโจมตีสี่ ย่ำผมตาย แต่ตัวนั้นโจมตีหกร้อยเลยนะแต่ละเอ้ยเราก็มีเลือดหกร้อยเหมือนกันวะ <laughs> รับ damage ได้หนึ่งทีนะครับอ้าวอย่างนี้ก็สวยหลูกูกาเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามเหลือไว้หนึ่งมาเลยมา run and gun กัน <laughs> งับนี่นะไม่ทันได้งับอะจมูกยาวก็เลยจิ้มเข้าไปก่อนนะครับมาเลย <laughs> กาไอ้แมวน้ำ ไอ้ปลาหน้าแมวน้ำแต่ไฮบริดมาแล้วเอาโจมตีสี่เสร็จโจรอย่างงี้เข้าทางสุดๆไม่ตายหรอกนี่มันฉลามไฮโบดัสด้วย <laughs> ใช่ที่ไหนแล้วก็มั่วไป <laughs> จัดการมัน งับ ดูปากอย่างกับใบเลื่อยเลยทีเดียวไม่ตายให้มันรู้ไป <laughs> สู้พันแท้ไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ย แงม <laughs> มีการทำปากแง้มด้วย <laughs> โอเคชนะไปแล้วหนึ่งยกนะครับไม่ยากไม่ยากโอ้โห นี่แหละปัญหาปัญหาปัญหาเดือดประเด็นหลัก <laughs> ตายแล้วโหเราแพ้ทางจะจัดเลยเราจะไปสู้ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหตาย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 ไม่เอาแต่ไม่เอาจริงไม่ได้แล้วนะ <laughs> มันมันยังไงอ่ะโอ้โหมันเค้นให้เราต้องเอาจริงนะผมก็จะเอาเป็นตัว ยังเหลืออีกสองยกเลยนะชิบหายแล้วชิบหายจัดๆเลยนะครับ อืมเอาตัวนี้ไป เก็บ stack ก่อนนะครับแล้วก็ ตัวหลังไม่ได้เลยวะมันไม่ได้สักตัวเลยนะเนี่ยยังไง damage ก็ต้องมีสามสี่ร้อย <laughs> ปวดหัวเลยอ่ะโอ้สามร้อยก็เหลือแค่ร้อยห้าสิบเองอ่ะโอ้โหตายแล้วแล้วจะไปล้มพันห้าได้ยังไงวะ <laughs> เออแล้วจะไปล้มพันห้าได้ยังไงวะต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาต้องเอา damage จัดๆไปเลยนะตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา นี่ไม่ต้อง damage จัดๆก็ได้เอาแค่นี้ก็พอพอไหวปะพอฟัดพอเหวี่ยงปะ เฮ้ยแต่ตัวสุดท้ายก็ต้องเก็บตัวที่สองให้ได้นะครับ ไม่มั่นใจเลย <laughs> พูดเลยว่าไม่มั่นใจเลยเอาตัวนี้ไป อ่ะน่าจะได้แล้วแหละน่าจะไหวอยู่นะครับ หรือเปล่าไม่มั่นเอาตัวนี้ไปตัว เออ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวนึงต้องได้แน่ต้องได้แน่ๆมันเป็นอะไรที่เล่นยาก <laughs> มา เจ็ดร้อยห้าเลยอ่ะตายแล้วกูตายแงแกป้องกันหนึ่งไว้ก่อนภาวนาให้มันโจมตีนะครับเราจะได้เก็บ stack ได้นะครับ <laughs> ขู่มันไว้ขู่มันไว้ทำจะฟาดมันไว้เออนั่นแหละ <laughs> ให้มันกลัวให้มันกลัวต้องรีบกำจัดเราอย่างไว <laughs> โอเค เหวี่ยงหัวไปเอ้ยนั่นแหละเหวี่ยงปากไปเรื่อยๆเอ้ยให้มันกลัวให้มันกลัว เอ้ยโจมตีหนึ่งเหลือไปสองตายแล้วแน่ๆเลย <laughs> แต่กูไม่สนแล้วกูมี stack แล้วตาหน้ามึงตายแน่ <laughs> เอาป้องกันหนึ่งนะครับอืมแต่มันก็ยังมีสี่นะโหอันตรายชิบหายเลยตัวนี้ <laughs> มาอย่าไปกลัวมันเฮ้ยมันไม่โจมตีว่ะเจ๋วแจม ตายซะเถอะ ฟาดหน้ามันโอ้โหลดเลือดมันได้หน่อยนึงก็ยังดีหกสิบแปด อะไรวะเนี่ยไม่ได้สกิดยังไม่ได้เลยหกสิบแปดเนี่ยมันมีหกแล้วใส่ผมเต็มแน่นะครับเป็นบอทรูปแบบใหม่ เน้นเน้นเก็บ stack <laughs> เป็นบอทที่เน้นเก็บ stack ว่าโอเคหุยสองร้อยแปดสิบสี่ก็พอได้อยู่นะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วก็ตายแง่แก่แหล่หล่า <laughs> เออป้องกันไหมไม่ป้องแน่นอนสภาพนี้ป้องไม่ไหวตายซะอย่าอยู่เลย ต่ำกัดก็ให้กระชาก ให้มันรู้ถึงความโหดของเรา <laughs> โอ้พูดเลยอะเชื่อเรื่องตรงเลยอะว่าไม่คิดว่าปลาโลมาจะโหดขนาดไหน <laughs> โจมตีสามด้วยมันเหลือไว้หนึ่งเอากระแทกเออผมไปแล้วโหมันยังต้องเหลือไว้หนึ่งอีกอะโอ้โหบ้าจะจัดเลยนะเนี่ย <laughs> ยิบไปแล้วเหลือไว้หนึ่งอีกโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ ห้า หกเลยแล้วต้องโจมตียันหกเลยแล้วป้องกันสองชิบหายแล้วอุ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยผมแพ้แล้วนะเนี่ยอ่ะสักโอ้โห อ่าบ้าจัดจัดเลยแพ้แล้วนะครับ มันมีห้าว่ะ <laughs> ไม่ไหวไม่มีไม่มีเลือด <laughs> เลือดน้อยเกินไปโดนโจมตีห้านะครับตายโอ้โหโดนไอ้หน้าสับปะรดกัดตายห่าไปเลย <laughs> ตายแล้วงูเขียวหางไหมกูเอื้อ เอาแท่งอะไรมาแปะหัวด้วย <laughs> โอ้โห แพ้ยังไม่พอแถมมีเด็กดื้อด้วย <laughs> โอเว่นไปจัดการหน่อย โอ้โห เหงาเลยเนี่ยหงุดหงิดอย่างแรง <laughs> สู้มันไม่ได้เลยว่ะทำไมวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว จิบหายจัดเลยนะครับ อ่าสงสัยต้องเปลี่ยนตัวละ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เฮ้ย มันต้องเอาจริงกันหน่อยแล้วมั้งวันนี้ ถ้าไม่เอาจริงหน่อยนี่สงสัยจะล้มยากนะครับ อืม ต้องปลุกตัวนี้ขึ้นมาแน่ๆ อ่ะ ปลุกขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ โอ้โห ขนาด damage สี่ร้อยยังเอาถ้าไม่ลงเลย <laughs> พูดเลย damage สี่ร้อยยังเอาถ้าไม่ลงเลย จิบหายจัดๆเลยนะเนี่ย สถานการณ์อย่างเงี้ย อืม อืม คิดไม่ออกบอกไม่ถูก เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ อ่า <laughs> สลับตัวกัน ต้องเปลี่ยนตัวกันนิดหน่อย โอ้โห ไม่ไหวว่า damage น้อยชิบหายเลย <laughs> พูดตรงๆเลยว่า damage น้อยชิบหายเลย ทำไงดีวะเนี่ย อ่ะ ช่างมันละกัน เอาอย่างเงี้ยแหละ ดูซิว่าจะชนะไหมนะครับ อืม ไม่มั่นใจเลยวะ <laughs> พูดเลยว่าไม่มั่นใจเลยว่ะ อ่ะ มาลุย ต้องชนะได้สิโถเอ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกกี่ <laughs> มาเปลี่ยนตัว ตัวนี้ เก้าสิบเจ็ดนะเว้ย <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมา <laughs> มันจะเล่นสูตรเดิมหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับ อืม ไอเอ้ย มันไม่เล่นสูตรเดิมว่ะ ชิบหายเข้าไปใหญ่ <laughs> เอามันมีสามป้องกันก็ดีอ่ะ ชิบหายแล้วถ้ามันโจมตีเราตายเลยเนี่ย เก็บ stack ไว้ไอ้หนู ไม่โจมตีแจ๋วแจม แจ๋วแจมสุดๆนะครับอ่าโจมตีหนึ่ง เอ้ย ป้องกันสองเอ้ย ไอ้บอทเก็บ stack มาเลย <laughs> อย่างนี้ stack กูครบแล้วเว้ย มึงต้องโจมตีกูยัดสี่แหละ <laughs> โจมตีสี่จริงๆด้วย มาแล้ว ตัวแรกเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าครั้งแรกมันโจมตีหกใช่ไหมอ่า ไฟแรกนะครับ <laughs> damage น้อยชิบหายเลย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหต้องโจมตียันห้าเลยเหรอ แล้วเก็บไว้เพื่อนสามจะไหวไหมเนี่ยอ่าเก็บไว้สามนะครับ ตายซะอย่าอยู่เลย ว้าวงับ คอมันยาวไงเหมือนงูนะครับ เวลาฉกลงมาก็เลยรุนแรงมาก ไม่เคยคิดเลยว่าปลาโลมามันจะเก่งกันนะนี่ เก้าร้อยสี่สิบห้าเลยนะ โอ้โห ตายเลย โอ้โห มันพลัง เจ ดับเบิลยู ไง เออ มันคือพลังแห่ง เจ ดับเบิลยู ไง โจมตีมันวิเขาหนึ่งก็ยังดี อะซ้ำนี่ ทีนี้เหลือพันหนึ่งแล้ว <laughs> มาลุ้นกันนะมันมีหกเว้ย สงสัยมันกะเว้ยมันโจมตีห้าเหลือหนึ่งอีกอะเฮ้ยโจมตีหกโชคดีจะจัดโอ้ยดีนี่แหละชนะแน่โอ้โหโดนกัดสองทีอื้อหือ ตายแล้ว <laughs> โดนกัดโคตรแรงเลยโหปลาโลมาสมัย ยุคไดโนเสาร์นี่มันโหดจริงๆนะครับอ่าแล้วก็เรามีเจ็ดร้อยไอตัวนี้มีห้าร้อย ห้าร้อยก็เหลือ เหลือประมาณสามร้อยไม่ถึงสามร้อยดีสองร้อยแปดสิบ <laughs> คิดคำนวณก่อนคิดคำนวณก่อนป้องกันหนึ่งป้องกันสอง ป้องกันสามดีฝ่าเพื่อความชัวร์เก็บไว้สองไว้ล้มนะครับแค่นี้ก็ล้มได้แล้ว <laughs> กัดซะ อะซัมเรียบร้อย โอ้โหสองร้อยหกสิบเก้าเองไม่ถึงสองร้อยแปดสิบด้วยซ้ำมาแต่เราชนะแน่เพราะเราเก็บไว้สองแล้วนะครับ <laughs> ตายซะเถอะทีนี้มึงตะกี้กัดกูใช่ไหม เฮ้ไอ้หน้าสับปะรด ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมัน ไทนี่ชื่อวะชื่อไทโลซอรัสนี่ <laughs> ไทนี่อะไรล่ะ <laughs> เรียบร้อย วู้มีน้ำชนะแล้ว โอ้ยกะว่าจะเล่นง่ายๆสบายๆกลายเป็นงานยากซะงั้นนะ <laughs> โอ้เว้นไปจัดการก่อนอะไรก็ไม่รู้โอ้โหเก๋เหลือเกินเช้าๆ อ่าอ่ะไปต่อสิครับอืมรออะไรล่ะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะ เราสู้เก็บ stack เก็บ stack เก็บ stack ก็ยังพอสู้ได้เว้ย <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่ามันต้องเปลี่ยนตัวมาอย่างแน่นอนนะครับอืมการที่มันเปลี่ยนตัวมาเราจะเอาตัวนี้ไปรับ damage ก่อนนะครับอ่า สี่ร้อยสี่สิบหกโอ้โหยังไม่น่ากลัวตัวนู้นน่ากลัวกว่าเยอะ <laughs> เออตัวมันในอดีตนั้นน่ากลัวกว่าเยอะเลยเดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวสงสัยต้อง นี่เพิ่งยกสามเอง <laughs> นี่มันเพิ่งยกสามเองโอ้โหตายแล้วโกชีวิต อืมต้องปลุกใครสักคนอีกแล้วอ่ะ เสียเสียจัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะปลุกตัวนี้สี่สิบสองนะครับอ่าโดนไปแปดสิบกว่าแบงค์แล้วเว้ย <laughs> เอาตัวนี้นะพอมันเปลี่ยนตัวมาฟุบเอาตัวนี้จัดการตัวนี้ อ่าแล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวปิดเกมนี่ เรียบร้อย ไม่เอาดีฝ่าเปลี่ยนใจเอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ดีฝ่าอ่า อย่างนี้พอไหวอยู่พอฟัดพอเหวี่ยง <laughs> พอเปลี่ยนตัวมาปั๊บปั๊บตัวนั้นมีสองร้อยอ๋อแจ๋วแจมโอเค ลุย ตามสูตรมันต้องมีมา <laughs> ไอปลาแมวน้ำตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะดูดิ <laughs> ดูดิสองพันสิบเอ็ดอะ สองพันหนึ่งร้อยสิบสองนี่ไม่ใช่สิบเอ็ดแค่เลเวลสิบห้าเองนะครับเออผมจะ เอ่อต้องป้องกันหนึ่งดิเออเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาผมตายนะครับ ไอตัวล่างอันตรายสุดๆผมว่ามันเปลี่ยนตัวมาแน่นอนนะครับ <laughs> ปลาโลมาอีกใส่พันหนึ่งใช่ไหม <laughs> ไอตาบ้องแบวเนี่ย อ้าวมันไม่โจมตีแต่มันมีแค่หนึ่งนะครับอ่ามาเลย <laughs> ยังไงก็ยังไหวโอเค <laughs> เผลอเมื่อไหร่ละแกตายแน่ <laughs> เอ้ยมันยังเหลือหนึ่งว่ะโอเค อะซับไม่เป็นไรป้องกันได้ดูความอดทนซะก่อน <laughs> ยังไงฉันไม่ตายง่ายๆแน่ทีนี้คำนวณมาดีมันเลย ใส่เข้ามา โจมตีสี่ผมยังอยู่นะครับ เออสาทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันอมตะวันนี้ <laughs> อ่าให้โจมตีไหม เปลี่ยนมาโจมตีไหมสี่หนึ่งสี่อุ้ยล้มได้เลยนะเนี่ยเปลี่ยนมาปุ๊บโจมตีสาม เฮ้ยเดี๋ยวเราตายว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราตายเราจะสู้ที่เหลือไม่ได้นะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับชับยังไงก็ต้องมีสแต็กไว้ก่อนนะครับมา ใส่มาเดมยืนมองทำไมอะ <laughs> ชิบหายเหลือไว้หนึ่งอีกแล้วเออโถ่ทั้งกระปีอะซ้ำเรียบร้อยผมตายนะครับ รู้งี้เก็บ stack ก็แต่ตอนนั้นไปเลยดีฝ่านะสามเป็นเจ็ดนะครับแล้วมันจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสามสี่ต้องโจมตียันสี่ไงแล้วก็อ่าต้องไหม ต้องป้องกันไหม มีสองร้อย มีสองร้อยไม่ต้องป้องอ่ะเก็บไว้เพื่อนหมดเลยนะเพราะตัวสุดท้ายสู้ได้แน่ๆตายซะอย่าอยู่เลยงับหืมเรียบร้อย <laughs> ยังไงมันก็ไม่กล้าโจมตีเราง่ายๆหรอกจะบอกให้มาเลย มันมีห้า <laughs> อีถ้าเราป้องกันสองเราก็อยู่นะเนี่ย เฮ้ยเจ๋วแจมอย่างเงี้ยถลุงมันเลย <laughs> มันไม่กล้าโจมตีว่ะโอเค ไอ้พวกไม่ใช่ของแท้นี่นะของแท้มันต้องตัวอย่างงี้ <laughs> โอเคเรียบร้อยหมีน้ำที่แท้จริงต้องเป็นอย่างไงนี่มันพลัง เจ ดับเบิลยู ไฟมาเลย นี่นี่มันก็ เจ ดับเบิลยู เหมือนกันว่ะ <laughs> แต่เสียใจด้วยมันแพ้ธาตุเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วมันเขมือบผมแล้วนะครับเอ้ยตีลังกามาแล้วอ้าเงียบแดกหมี่ทั้งตัวไปเลยทีเดียวโอ้ยมันได้อย่างนี้เซ่ลูกพี่ตายไปแล้วเหลือลูกน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้จะขึ้นเป็นลูกพี่แทนนะครับ <laughs> จัดการมัน ไทโลซอรัส วิ่งเข้าไป งาบทำไมไม่กัดดูวะห่างตีซะงั้นนะ <laughs> นี่ มันไม่น่าอร่อยหรอมั้งมันเลยไม่สมควรต้องโดนกัดนะครับ <laughs> ใช้หางตีก็พอแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะยกสุดท้ายแล้ว <laughs> ยกแข่งปัญหาผมอ้าว ทำไมเล่นกันอย่างเงี้ยทำไมพวกนายทำอย่างเงี้ยเฮ้ย หน้ามันเคี้ยวจริงๆ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ตัวนี้ไปปิดฉากโอเคจบรู้เรื่อง <laughs> หน้ามันไส้จริงๆแกต้องเจอเมกาโลดอนซะแล้ว สภาพนี้โมโหจะจัด <laughs> มาเลยไอ้หน้าปุ๊ <laughs> มันไม่น่าปุหรอกแต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนสับปะรดมากเลย <laughs> เป็นโบราณโบราณที่เหมือนสับปะรดมากเลยนะมา เฮ้ย เลเวลสิบนี่ตาบ้องแบวมากเลยว่ะเมกาโลดอนเนี่ย <laughs> ความโหดไม่มีเลยว่ะชิบหายโดนโจมตีเลยความโหดไม่มีเออสับตายเมกาโลดอนกูไม่โหดเลย <laughs> โอเคเอามาถึงก็แกงกันซะแล้วอะโถเอ้ยเพิ่งใช้ครั้งแรกเลยเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามแล้วก็ต้องป้องกันไหม ไม่ป้องแล้วไม่ป้องใดๆเก็บไว้ให้ลูกพี่ใหญ่ตายซะอย่ายุนี่นะกัดเขาให้อืมไม่ตายให้มันรู้ไปสิ <laughs> จะมีโล่เกาะอะไรฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ แกยิงเลเวลห้าเนี่ยเรียกว่าขนมของฉันเลยทีเดียว จะเคี้ยวให้เพลินเลยมาตายซะอย่าอยู่เลย ตายไหมนี่นะไม่ตายเว้ยเดี๋ยวผมว่ามันฟาดหางกลับแน่ๆมันมีหกแล้ววะ <laughs> แต่ก็ล้มยากนะถึงจะมีหกก็ตามนะครับโจมตีสองโอ้ล้มไม่ได้เลยถ้าโจมตีแค่สองนี่ <laughs> พูดเลยถ้ามีแค่สองนี่โจมตีไม่ไม่ตายแน่เออโจมตีเหมือนเดิมเดี๋ยวมันต้องเก็บ stack ใหม่เอ้ยไม่เก็บว่ะ เงียบ ตายบอกได้ไม่ตายนะ มา วนคู่กันอยู่อย่างงี้แหละ <laughs> เอาไม่โจมตีแต่ฉันลูกแก้วกันแล้วหนึ่งสองสามแล้วก็โจมตีห้าตอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมด <laughs> ตายซะงั้นอ่ะโอ้โหเฮ้ยไม่ได้แกล้งนะเนี่ยตายซะแล้ว ตาโปนนะครับตกใจไงเฮ้ยกูมาเจอพวกนี้ได้ไงวะเนี่ยอันตรายชิบหายเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหโจมตีใส่ไอ้ตายโอ้โห มาแล้วลูกพี่ใหญ่ต้องออกโรงเอง <laughs> ดูพลังลบซะก่อนตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจัดการมันลูกพี่ใหญ่พิฆาต ได้เลยเจ้าลูกน้องทั้งหลาย <laughs> ฟาดก็ให้ ตาม นี่การฟาดห่างที่แท้จริงต้องทำอย่างนี้นะ <laughs> ลูกพี่ใหญ่ได้กล่าวเอาไว้โอ้ยเสียไปแปดสิบแบงค์ <laughs> ถ้าไม่ได้การ์ดทองนี่เรียกว่านอนหงายท้องเลยทีเดียว <laughs> มาปัด ดื้อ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 โอ้โห ได้แรดมาตัวเลย เออจะดีใจดีไหมเนี่ยกู <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับ ดูเดือดไปแล้วอุ้ยสไปโนออกมาแล้วนะครับตัวเมื่อวานนี้ เจ้าแจม <laughs> เอาไว้ให้บิดนะครับโอเค อุ้ยมีหลายตัวแล้วว่ามันต้องบิดได้สักตัวหนึ่งอ่ะอ่า เห็นแล้ว เห็นแล้วงุนงิดจิตใจเอาเอาตัวไหนดีวะเอาเฮ้ยกินพืชก่อนดีเออกินพืชเอาไปเป็นกำลังรบกันดิเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เดือดๆเลยนะครับใน ในเรียกไม่ถูก <laughs> ในเลขในเลขกี่วันวะเนี่ยสองวันโอ้โหรอไปเถอะรอจนค้างเหลืองเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยจะซื้อได้ตัวแล้วอ่ะเจ๋วแจมอ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับอ่าได้ตีแพ็คเดียวกันไหมได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ <laughs> พี่ก็ได้ไอ้นี่ไปแล้วตัวเก่งเลยทีเดียว <laughs> เนี่ยแรดจริงๆ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย